ดอกไม้บานดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ไหนกินอันไหนกินเฟรนช์ฟรายเหรอร้อนไหม ร้อนเป่าก่อนค่ะ เออถ้าร้อนเป่าก่อนนะคะโอเคไหมคะ
ชิ้นใหญ่
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้ลูกเดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้
เอาปีให้นะ
เออ
ชิ้นใหญ่
ไหนกินอะไรนักเก็ตเหรอคะ นักเก็ตโอเค
ชิ้นเล็กนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากไหม มากแค่ไหน โอ้โหอร่อยมากจริงๆด้วย <laughs>